ครับ สวัสดีครับ ก็มารีวิว แอล เอส ต่อนะครับ หลังจากที่รีวิวเทหน้าไป ชุดสีสวยครับ ในเล่มเป็นเป็นเขียวดำนะครับ สีไม่ตรงเล่มนะครับ ล้อยางใหม่ ดุมใหม่ ซี่ใหม่ ยางใหม่ ระบบไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับ คาบูเดิม กรองเดิม ปั๊มทูที ชุดโครเมียม โดยรวมถือว่าหล่อครับ หล่อหล่อมาก ท่อเดิมนะครับ ภาษีหกหก เรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ วัดรอบความเร็วน้ำมัน เอ้ย ไม่ใช่น้ำมัน อะไรนะ ความร้อน ความร้อนปกติครับ วิ่งไกลสบายครับ ออกทริปได้สบายเลยครับ นี่ครับ โดยรวมสวยมาก เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตท่อเดิมนะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับแบตน่าจะอ่อนครับ <laughs> โดยรวมสวยครับโอเคนะครับผม ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ รถสวยๆ อ่ะ ตักข้อเด็กมาสนใจก็ติดต่อที่ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับผม จะส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ